สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมาสอนทุกคนทำทรงผมทรงใหม่นะคะทุกคน ทรงผมทรงใหม่ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นทรงที่แป้งทำขึ้นมาเองนะคะ โดยที่ไม่มีในเกมนะ แต่ว่าทำง่ายๆนะคะทำแค่ สองถึงสาม นาทีก็ได้แล้วเนาะ ก็คือจะเป็นทรงอาหมวยนะคะ นี่เห็นไหมแป้งก็มาพร้อมกับชุดอาหมวยแบบนี้เลยนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะให้เราเนี่ยเลือกทรงผมทรงที่ สามสิบเจ็ด นะ ก็คือทรงสุดท้ายที่มีอยู่ในปัจจุบันตอนนี้เนาะ ทรงล่าสุดเลย จะเป็นทรงมัดแกะแบบนี้ เราจะใช้ยางสีอะไรก็ได้แต่งชุดอะไรก็ได้นะคะทุกคน ต่อมากดมาที่เมนูซ้ายบน กดมาที่ prop กดมาที่ head แป้งจะไปอย่างช้าๆนะคะทุกคน ทุกคนจะได้เข้าใจง่ายเนาะ ต่อมาเลื่อนลงมานะคะทุกคน ให้เราติ๊กถูกช่องที่เขียนว่าคูณห้านะ ช่องเล็กๆ ใครจะไม่ติ๊กถูกก็ได้นะ แต่ว่าแป้งเนี่ยอยากติ๊กถูกนะคะทุกคน ต่อมานะคะกด x y z o ช่องสีเหลืองเนาะ พอขึ้นแบบนี้เนี่ยเราก็กด x บวก เดี๋ยวนะมันไม่ขึ้นนะ แป้งลืมขั้นตอนนี้นะคะ ให้เราเลื่อนขึ้นมา กดติ๊กถูกคำว่า อ ช่องสีม่วงเล็กๆที่แป้งขึ้นลูกศรให้เนาะ แล้วก็มากดใหม่นะคะ ทรงผมเนี่ยถ้าทำมาเสร็จแล้วเนี่ยบอกเลยว่าน่ารักสวยมากๆนะคะทุกคน ถ้าใครอยากจะได้ยาวๆเนี่ยก็ต้องกด x บวกนานๆหน่อยเนาะ ก็กดคูณห้าไปเลยจะได้แบบไวๆนะคะ ใครที่อยากได้สั้นๆเนี่ยแบบไม่ได้ยาวมากเนี่ยก็ต้องกดแป๊บเดียวเนาะ แบบกด สามสี่ ครั้งอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ยาวมากๆก็กดให้มันหัวใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยเนาะ เนี่ยระเบิดแบบนี้ไปเลย ของแป้งก็จะเอาแบบยาวถึงก้นเนาะ ก็เลยกดเท่านี้ให้มันใหญ่ๆแบบนี้ ต่อมากดมาที่เมนูซ้ายบน เลือกมาที่ตรงนี้นะคะ อันแรกเป็นปรับปรุงเนาะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ติ๊กถูกช่องแฮร์อยู่นะคะ ให้เราเนี่ยทำการติ๊กถูกออกเนาะ จะทำให้ผมเราเนี่ยอยู่กับที่เด้งแบบไม่เด้งนะคะ จะทำให้ผมแข็งอยู่กับที่เลย ให้เราติ๊กถูกออกนะ อ่า พอเราเอาออกเสร็จกดกากบาทออกได้เลย ขั้นตอนสุดท้ายมาที่เปลี่ยนชุดนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นตัวเดิมก็ได้ หรือว่าเปลี่ยนเป็นชุดอื่นก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวแป้งจะเปลี่ยนเป็นชุดตรุษจีนอันอื่นเนาะ เห็นไหมชุดนี้คือแบบ แบบ น่ารักมากๆ สวยเห็นไหมทุกคนดูทรงผมด้านหลังดิ ข้อเสียมีอย่างเดียวนะก็คือ จะไม่สามารถผมเนี่ยจะไม่ขยับไม่ได้นะ ถ้าเราไปกดให้ผมมันเด้งได้เนี่ยหรือว่าขยับได้เนี่ย ทรงผมก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่ารวมๆแล้วก็คือใครมองข้อเสียข้ามข้อเสียนี้ได้เนี่ยก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แป้งไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย